และนี่คือรายการอยู่บ้านไม่อดตาย by เชฟตี๋วันนี้เราจะพาทำทะเลผัดฉ่าและเรามาดูส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้
วันนี้ทำไมนึกอะไรทำผัดฉ่าให้กิน
ผมอยากกินอะไรแซ่บๆ
เฮ้ยกินผมก็ได้งั้นน่ะ
ก็เราดูส่วนประกอบเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะฮะขั้นตอนแรกของเรานะฮะเราจะทำการตำพริกแกงพริกแกงเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรครับก็มีแค่พริกนะฮะวันนี้ผมเลือกใช้พริกชี้ฟ้าเหลืองนะฮะจะให้กลิ่นที่มันสดชื่นกลิ่นที่พิเศษออกไปนะฮะแล้วก็ให้ได้ได้ความเผ็ดอีกแบบหนึ่งนะฮะผมจะตำกับกระเทียม ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการหั่นพริกชี้ฟ้าเหลืองนะฮะเพื่อให้เราตำได้ง่ายขึ้น ต่อไปเราจะหั่นกระเทียมนะครับผมเพื่อให้เราได้ตำง่ายขึ้นนะฮะเราจะต้องหั่นกระเทียมก่อนไม่งั้นมันจะกระเด็นไปทั่วเวลาเราตำแล้วก็เอาใส่ครกเลยจ้า แล้วก็เราตำนะฮะ ตำไม่ต้องละเอียดมากแค่หยาบๆพอ
หยาบๆยังไง
ประมาณนี้นะครับก็ตำหยาบๆพอให้พอแหลกตำหยาบๆเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่นแล้วไง
เราก็ตักใส่ถ้วยรอไว้นะฮะ ต่อไปนะฮะเราจะเตรียมหั่นเขาเรียกว่าเครื่องประดับก่อนก็คือพริกชี้ฟ้าเราจะตกแต่งเข้าไปตอนเวลาเราผัด นะฮะก็เราก็หั่นพริกเอาไว้เตรียมไว้นะฮะข้างๆจากนั้นครับเราก็จะทำการผัดเดี๋ยวนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการผัดเราจะผัดนะฮะเริ่มต้นด้วยใส่น้ำมันแล้วก็ผัดเครื่องพริกแกงที่เราตำไปแล้ว ผัดพริกแกงให้หอมเสร็จเราจะใส่เนื้อสัตว์ใส่เนื้อสัตว์เสร็จเราจะปรุงรส ปรุงรสเสร็จเราก็จะใส่สมุนไพรต่างๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เตรียมข้าวไว้แล้วเราก็ราดข้าวเลย โอ้น่ากินนะแต่ว่ามันยังไม่ครบฮะมันควรจะมีอะไรไข่ดาวกรอบๆนะฮะข้างในครับผมเดี๋ยวเราไปทอดไข่ดาวกันแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง ทอดไข่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะทำการปิดข้าวด้วยไข่นะฮะ
พูดอะไร จะพูดอะไรมาปิดข้าวที่ไข่
ปิดข้าวไงเอาเอาไข่อะโปะข้าวครับ
เรียบร้อยยังเมนูนี้
เรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้ฮะกับเมนูผัดฉ่าทะเลไข่ดาวไข่เป็ด
ขอชื่อที่แบบดูมีความครีเอทีฟกว่านี้หน่อย กับเมนูนี้ครับ
<coughs> ทะเลผัดฉ่าไข่ดาวกรอบๆครีเอทีฟพอปะ ครับผมก่อนที่เราจะไปชิมกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ